สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Eyes of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ มากันที่วันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะทำให้เสร็จทุกๆวันเลยนะจ๊ะ แล้วเราจะไป random กันที่คลิป random หัวข้อ random อยากได้อะไร เม้นไว้ใต้คลิปเดี๋ยวอาจารย์ทำให้หมดเลยโอเคไหมจ๊ะ มาเรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณใน 16 ถึง 31 มีนานี้จะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ โอเคไหม เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไป โอเคไหมอ่ะขอดูพลังงานหลักของคุณก่อนค่ะ ขอดูพลังงานหลักของคุณวันพฤหัสบดี The Moon เป็นพลังงานหลักเลย เครียดอยู่กับอะไรหงุดหงิดเครียดสงสัย ไม่ไว้วางใจ The Moon กับ The Sun มาข้างๆกันเลย ชีวิตมีทุกข์มีสุขตามอัตภาพต้องตัดสินใจอะไรจ๊ะพฤหัสจ๋าโอ้ ทุกข์อยู่กับอะไรเนี่ย อดีตที่ผ่านมามีความทรงจำที่เป็นความทุกข์โอ้ไพ่ The Empress คิดมากทุกข์เพราะความคิดค่ะ ทุกข์คิดคิดเยอะคิดมาก ประมาณนั้นนะจ๊ะโอ้ยได้เงินก้อนโตมาไหมพรุ่งนี้ลองไปเสี่ยงโชคดูนะจ๊ะอาจจะได้เงินก้อนโตมา เงินที่ได้มาง่ายๆ มีเกณฑ์ของการเดินทางด้วย โอเคไหมอ่ะขออนุญาตอาจารย์ดื่มน้ำหน่อยไพ่ใบแรกค่ะ The Moon ความรู้สึกของคุณ The Moon อาจจะมองถึงถ้าในแง่ของการทำงานอาจจะทำงานล่าช้าไม่เสร็จตามเป้าหมายหรือว่าได้เงินไม่ตามเป้าหมายก็ได้มีความกังวลใจเกี่ยวกับหนี้สินเงินทองนะจะต้องแบกรับต้องหาทางออกและแบกรับแต่คุณจะหาทางออกได้ไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องกังวลใจเลยทางออกมีเสมอจ้ะเพราะฉะนั้นคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีหน้าตาทางสังคมมีพื้นฐานชีวิตที่ดีนะเป็นคุณนายชี้นิ้วสั่งเลยใช่ไหมจะบอกซะก่อนเพราะฉะนั้น The Moon มาแบบนี้ก็แค่ความกังวลความกังวลความกลัวถ้าการทำงานต้องต่อสู้ค่ะการทำงานก็ทำงานเช้าทำงานที่คุณถนัดทำงานคุณมีเป้าหมายสำหรับชีวิตอยู่แล้วพฤหัสตัวคุณเองมีเป้าหมายไม่ว่าจะเป้าหมายสำหรับการดูแลบริหารจัดการลูกบุตรบริวารลูกน้องในสังกัดแต่คุณเป็นคนคิดเยอะเซนซิทีฟสูงมากๆอ่ะบางทีการจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ทำก็ไม่สบายใจไม่ทำก็ไม่สบายใจอารมณ์นี้เหมือนเป็นคนคิดเยอะอ่ะชอบคิดคำพูดกับคำพูดคนอื่นเก็บคำพูดคนอื่นมาคิดคิดเล็กคิดน้อยคิดมากอารมณ์นั้นมาเลยทำให้คุณค่อนข้างเป็นทุกข์มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจ เรื่องอะไรตัดสินใจในเรื่องของอะไรไหนดูสิคุณจะตัดสินใจในเรื่องของอะไร กำลังตัดสินใจ กำลังเครียดอยู่กำลังคิดมากอยู่จะตัดสินใจอะไรจ๊ะ The Sun มาอยู่ตรงนี้ จะตัดสินใจเรื่องของอะไรเรื่องของความฝันเหรอเรื่องของความฝันเรื่องของความต้องการตัดสินใจในเรื่องของเงินหรือเปล่า ตัดสินใจอะไรเนี่ยตัดสินใจไปแล้วจะเสียใจไหมตัดสินใจไปแล้วจะคิดมากไหมและการที่คุณตัดสินใจไปแล้วจะเป็นอย่างที่คุณคิดไหมนี่แหละสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นะจ๊ะ ตัดสินใจในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย กำลังวางแผนทำอะไรสักอย่างเป็นคนมีหัวการค้านะคุณเนี่ยเป็นคนมีหัวการค้าคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะจ๊ะ ตัดสินใจอะไรอ่ะไพ่ไม่ยอมบอกอ่ะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจอ่ะ ตัดสินใจในเรื่องของการทำงานเหรอ ไม่บอกจริงๆนะเนี่ยจริงคุณรออยู่รออะไรบางสิ่งบางอย่างและการรอคำตอบของการรอนั้นคือคุณต้องตัดสินใจอารมณ์นั้นนะจ๊ะไพ่ของความรักเหรอไพ่ของความรัก รักนั้นก็มีทั้งสุขและทุกข์ค่ะ จากที่มองเห็นในไพ่มีคนเข้ามาใหม่ๆด้วยนะเป็นเด็กกว่านะจ๊ะมาหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นโอกาสช่วงนี้มีเกณฑ์ของการเดินทาง ความรักมองไม่เห็นเลยนะ ความรักเนี่ย คือความรักของคุณเนี่ยเป็นรักที่คุณก็กังวลใจอยู่แบบนี้แหละทุกข์บ้างสุขบ้างตามอัตภาพเลย พฤหัส ความรักอาจจะทำให้คุณคิดมากแต่คุณก็สุขอยู่ในความรักนะมันเหมือนจะทุกข์บ้างสุขบ้างแต่คุณก็ทนและสุขได้กับความรักคุณสามารถบริหารจัดการได้กับความรักหรืออารมณ์ของคุณเองนะจ๊ะอารมณ์นั้น ความรักของคุณก็ไม่ได้ราบรื่นหรอกมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเสียใจและผิดหวังในตัวของคนรักอยู่บ้างเป็นเนืองๆคนเราอาจจะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเราเสมอไปค่ะอารมณ์นั้น ไพ่ความรักไม่เห็นเลยอะบอกตรงเลยไพ่ความรักเหมือนไม่อยากได้มันมีก็ปล่อยมันอะปล่อยมันตามโชคชะตา โฟกัสงานเงินมากกว่าอยากได้เงินก้อนโตๆมีโชคด้วยนะมีโชคจากงานการ อาจจะมีโชคจากการขายบ้านขายที่ดินก็ได้อาจจะบางคนเป็นเซลล์อาจจะขายที่ดินขายบ้านอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้ อาจจะกังวลใจเรื่องของเงินมากเกินไปกังวลใจในเรื่องของการทำงานแต่การทำงานสามารถมีผลสำเร็จได้เงินดีแต่รัก ไม่เห็นเด่นชัด รักของคุณอาจจะเป็นรักที่คลุมเครืออยู่ก็ได้ ไอ้นั้นเนี่ยมันอยู่ในใจของคุณอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วมันคลุมเครือ มันคลุมเครือทนอยู่กับมัน The Hangman คือการทนอยู่กับมันคุณจะทนอยู่กับมันได้ทนปรับตัวทนยอมรับ ถ้าไม่คิดมากคุณก็จะมีความสุขกับความรักนี้ได้เพราะทนมานาน <laughs> <laughs> มันทุกข์บ้างสุขบ้างอ่ะ อาจารย์มองเห็นเป็นความรักที่ทุกข์บ้างสุขบ้าง ตามอัตภาพ อย่าวาดวิมานในอากาศเยอะค่ะ ความรักคือถ้าคุณวาดวิมานไว้สวยหรูเกินไป คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณวาดหวังไว้หรอก เพราะฉะนั้นปล่อยมันไปตามวิถี โอเคไหม คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็น ราศีมีนค่ะ ไฟเมษสิงห์ธนู มีนกรกฎ ดินพฤษภกันมังกร ลมเมถุนตุลกุม โอเคไหมอ่ะ ไปดูคนที่คุณรักกัน เหมือนไม่โฟกัสกับเรื่องรักสักเท่าไหร่เลย ไปดูคนที่คุณรักกันค่ะ เขาเป็นไงบ้างชีวิตคนที่คุณรักนะเขาเป็นไง เขาทำอะไรให้คุณหนักใจไหมทำอะไรให้คุณหวาดระแวงไหม The World ค่ะ เขาคิดเยอะคิดมากคนนี้เหมือนกันนะจ๊ะ คุณคือ The Empress ของเขาไม่ต้องกังวล ใช่ เขาก็ทนเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคุณทนคนเดียว The Star คุณอาจจะดิวกับคนที่เขาค่อนข้างจะ ช่วงนี้เขาเบื่อ คุณอาจจะมีความรู้สึกถึงความไม่เห็นพ้องต้องกันหรือเปล่า แต่เขาไม่ไปไหนจากคุณแล้วค่ะ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง everything ของเขาเลยนะ The Empress เนี่ย เป็นคนที่ดีที่สุด เขาอยู่กับคุณแล้วเขามั่นคง เขาไม่ไปไหนหรอก เพียงแต่เขาเบื่อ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 ในอารมณ์หรือความคิดมากที่เขาได้อยากได้อะไรแต่เขาไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกของเขาเองไม่เป็นอะไร แล้วเขาก็ บางทีเขาก็อยากเดินออกไปจากตรงนี้ เอ๊คนของคุณเขามีคนเข้ามาหรือเปล่าจ๊ะ ใช่ ให้ระวังคนของคุณจะมีเด็กเข้ามา หรือเขาแอบปันใจเล็กๆน้อยๆให้กับคนอื่นนะจ๊ะ คนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนปากดี มีเสน่ห์ เพื่อนฝูงเยอะแยะ ระวังเขาอาจจะแทงข้างหลังคุณ แบบว่าแอบแทงแทงอยู่ อาจจะแอบคุยกับคนอื่นอยู่นะ แอบคุยกับคนอื่นทำอะไรลับหลังคุณแหละ แต่ถ้าถามว่าเขาคุยกับคนอื่นเขาทำอะไรลับหลังเขาโกหก แต่สิ่งที่เขาเลือกคือเขาเลือกคุณพฤหัสโอเคไหม แอบเล็กแอบน้อยประมาณนั้น อ่ะเขาคิดยังไงกับคุณคะพฤหัสจ๋าเขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้ความรู้สึกนึกคิด ที่เขามีต่อคุณเขาคิดยังไงกับคุณคะ เงิน <laughs> เขาอยากได้เงินจากคุณน่ะ อยากได้การ support การดูแลร่างกายจิตใจเงินทอง ถ้าคุณเป็นสายเปย์ก็เขาก็ชอบ เขาอยากได้เงินค่ะ อารมณ์นั้นเขาคิดยังไงกับคุณ Ace of Swords คุณจะต้องตัดสินใจให้เงินเขาหรอเขาอยากได้เงินเหรอ ให้ไปยัง Queen of Pentacles ค่ะ เขาเสียใจในสิ่งที่เขาต้องการแล้วเขาไม่ได้ เขาอยากได้ ใช่ เขาอยากได้อะไรเนี่ย เขาอยากได้เงินไปทำอะไร เซ็งเขานั่งเซ็งเป็ดมาก บอกเลย เขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วเขาเซ็งมาก เขาคิดยังไงกับคุณ คุณเป็น The Empress จริงๆ ไม่ไปไหนหรอก คือถ้าคุณยัง support เขาดี ดูแลเขาดี คุณดูแลคนเหมือนเป็นแม่ เป็น The Empress เนี่ยหมายถึงแม่คนหนึ่งที่สามารถดูแลปกครองบริหารคนแบบเหมือนลูกตัวเอง เป็นคนจิตใจดีๆ เป็นคุณนายที่นิ้วสั่ง แต่เวลาดีก็ดีใจหายอย่าให้แม่ร้ายแม่ก็ร้ายเหลือเหมือนกัน แต่เป็นคนมองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่สวย พื้นฐานชีวิตดีมาก เขาอยากได้เงินแหละ ถ้าคุณให้เงินเขาเขาก็ไม่เซ็งเป็ดแบบนี้หรอก โอเคปะ ถ้าคุณ support ไพ่เป็น vice versa ได้ค่ะ ในขณะที่อ่าน เขาจริงจังจริงใจกับคุณไหมคะ เขาจริงจังจริงใจกับคุณไหม The Death The World The Death เลยเหรอ Queen of Swords คนคนนี้พูดจาผงผางขวานผ่าซาก พูดตรงไปตรงมา ชอบความชัดเจน บางครั้งเป็นคนอารมณ์ร้อนปากแรง เขาเสียใจอะไรวะ เออ จริงๆนะเนี่ย ความเสียใจของเขามีค่อนข้างมากเลย เขาวาดหวังกับอะไรกับคุณไว้เยอะ จริง เขาวาดหวังอะไรกับคุณไว้ไม่รู้ว่าเยอะมาก แล้วเขาไม่ได้ในสิ่งวาดหวังเลยทำให้เขารู้สึกเสียใจในความเป็นคุณ เหมือนเขาต้องการ เขาอยากได้แต่เขาไม่ได้ ไม่รู้ว่าเขาวาดวิมานในอากาศอะไรไว้ คุณอาจจะเดียวกับพิจิกค่ะ เขาจริงใจไหมเหรอ เดี๋ยว ยังไม่ได้ตอบใช่ปะ เขาจริงใจไหมเหรอ จริงใจไหมเหรอ พวกขายฝันหรือเปล่า คำพูดเขาดีนะ คำพูดของเขาเนี่ยสามารถหว่านล้อมให้คุณคล้อยตามได้ เพราะฉะนั้นระวังในคำพูดของคนหน่อย พูดได้แล้วทำได้ไหม พูดจริง พูดมองในหลาย ๆ แง่ น่าจะไม่ค่อยจริงใจสักเท่าไหร่หรอก เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาอยากกลับไปหาคนเก่าของเขาว่าเขามีคนเก่าไหม ถ้าเขามีคนเก่าเขาอยากกลับไปคืนดีกับคนเก่า เขาไม่อยากทนอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ในสถานการณ์ของความที่ต้องอดทน เขาอดทนเพื่อผลประโยชน์ เขาอดทนเพราะความชาญฉลาด เพราะเขารู้ว่าการทนอยู่ตรงนี้ต้องได้อะไรตอบแทนกลับมาแน่นอน เหนื่อย เขาเจ็บป่วยอยู่หรือเปล่า อาจจะมีความเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ การไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ The World เอ๊ะ The World ก็ยังมา เป็นโรคกรรมไหมเนี่ย เป็นโรคกรรมเก่า เป็นโรคกรรม เป็นโรคเวรโรคกรรม ความเจ็บป่วยของเขาร่างกายเขาอะล้มหมอนนอนเสื่อ ไปไหนไม่ค่อยไหว สองดาบ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้หรอ เขาต้องการอะไร เขาต้องการอะไรกับ Hierophant เขาอยากได้อะไรไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณด้วยนะระวังการขโมยของของหายแอบย่องๆทำอะไรลับหลังคุณแหละ จริงคนนี้ความลับเยอะแล้วเป็นคนที่แบบ ไม่ได้มีจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์นักหนา เป็นคนที่ทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักไม่ว่าเขาจะทำอะไรออกมานั่นคือผลประโยชน์ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรออกมานั่นคือผลประโยชน์ที่เข้าตัวเขา โอเคปะไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ค่ะ อ่ะถ้าเขาฝากบอกคุณได้เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไร Knight of Swords การเดินออกไปแล้ว อยู่กันมานาน เขาอยากเป็นอิสระค่ะ อยากเป็นอิสระคนคนนี้เห็นแก่ตัวเหมือนกันรักตัวเองนะจ๊ะ เขาอยากได้ความชัดเจนจากอะไรเนี่ย10 ดาบเขาไม่อยากอยู่ตรงนี้ เขาอยากจะไปรักษาแผลกายแผลใจไปรักษาตัวเขาไม่อยากทำงานเขาไม่อยากอยู่ตรงนี้ เขาไม่รู้จะอยู่ตรงนี้ทำไมแล้วเขาได้อะไรกับการอยู่ตรงนี้เขาไม่ยอมอยู่แล้วเขาจะไปอยู่กับคนที่เขารักเขาอยากได้ความมั่นคงในฐานะการเงินการงานเขาอยากได้บ้าน เขาอยากได้ความช่วยเหลือเขาอยากได้เงินใช่ ไพ่อะไรวะเนี่ยพฤหัส ไพ่ของคุณน่ะคนที่คุณรักอ่ะเขาไม่ได้อยู่กับคุณเพราะความรักเลยแต่อยู่ด้วยกันเพราะช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของหน้าที่อาชีพการงานเงินการ support มองไม่เห็นความรักเลยอ่ะเหมือนเขาอึดอัดแล้วเขาไม่ได้อยากอยู่ด้วยนะแต่เขาจำเป็นจำใจต้องอยู่เพราะเพื่อผลประโยชน์ในวันข้างหน้าของเขาหรือเปล่าพฤหัสจ๋าใช่ไหมอ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำให้วันพฤหัสหน่อย ความรักความสัมพันธ์นี้ ไพ่แนะนำ บางทีอาจารย์ก็มองว่าคุณรู้นะรู้ทุกเรื่องแหละรู้ทุกอย่างแหละคุณฉลาดแต่อาจจะพูดออกไปหรือไม่พูดออกไป อาจจะไม่พูดเพราะความสบายใจ กอดรัดคุณรักเขามากๆด้วยคุณรักเขาเหลือเกินรักรัก อารมณ์นี้ แต่คุณก็ชั่งน้ำหนักเหมือนกันว่าถ้าฉันรักเธอแล้วฉันทำอะไรเพื่อเธอแล้วเธอทำอะไรเพื่อฉันบ้างอย่าเอาเปรียบฉันเกินไปนะคุณรู้ อ๋อคุณอยากอยู่กับเขาไปถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรสิ่งที่คุณทนอะไรที่คุณทนได้คุณจะทนอะไรที่คุณทำได้คุณจะทำเพื่อว่าเราจะได้ยืนหยัดกันไป ยันแก่ยันเฒ่าเลยอารมณ์นั้น น้ำขึ้นให้รีบตัก ยิ่งรักยิ่งเลือดอาจารย์มองถึงความสัมพันธ์ที่มันคุณรู้ทุกเรื่องแหละคุณรู้ทุกอย่างในความรักความสัมพันธ์เนี้ยคุณรักเขามากคุณก็เครียดมากเพราะว่าคุณรักเขามากและคุณรู้โดยสัญชาตญาณของคุณว่าเขาไม่ค่อยรักไม่ค่อยแคร์คุณสักเท่าไหร่คุณยิ่งรักเขามากคุณยิ่งเจ็บมากคุณยิ่งหวงแหนความ ผูกพันหวงแหนสถานะหวงแหนเขาไว้มากเท่าไหร่คุณก็เจ็บมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่าอะไรก็ตามที่มันมากเกินไป อะไรที่ใช่คือใช่ อะไรที่ไม่ใช่เดี๋ยวก็ไป เพราะฉะนั้น มันคือสัจธรรมอ่ะมันคือสัจธรรมว่า ไม่ต้องไปหวงแหนหรอก ไม่ต้องไปพยายามมากเกินไป จนใจเราต้องเป็นทุกข์ทำเพื่อคนอื่นมากมายทำอะไรเพื่อตัวเองให้ตัวเองเป็นสุขบ้าง ถามตัวเองดูพระหัสนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afa0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ